สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนครูนุชนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาอ่านการผันอักษรกลางค่ะ นักเรียนเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะว่าอักษรกลางสามารถผันได้ 5 เสียง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทที่ 1 ซาลาเปาอาตี๋ แป๊ะอูแกมีวิชาทำซาลาเปาได้ดี ป้าจูแกแวะมาเอาซาลาเปา ป้าจูเอะใจตัวอะไรไต่มาใต้ตู้ ป้าจูเอะอะ แป๊ะอูว่าทำไมแกจู้จี้ แป๊ะอูแก่ตัวตาแกมัวมัว แกจะเอาซาลาเปา เทไปในเตา ป้าจูมาเจอ แป๊ะอูแกเงอะงะ ป้าจูก็ไปพาอาตีมา ป้าจูแกว่า อาตี เจ้าจะมีวิชาทำซาลาเปา ดูแลตัวเจ้าต่อไป แป๊ะอูดีใจ แกได้อาตีมา เวลาต่อมา อาตีก็ทำซาลาเปาได้ดี ป้าจูมาทีไร แกก็เจอแป๊ะอู หัวเราะพอใจนะคะ จากบทที่ 1 นี้นะคะ จะมีคำในอักษรกลางที่ผันนะคะ มีวรรณยุกต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียนลองขีดเส้นใต้ดูนะคะ นี่นะคะ ลองขีดเส้นใต้ดูคำว่าป้าก็ใช่นะคะ จู้จี้นี่ก็ใช่นะคะ แกก็ใช่นะคะคำซ้ำก็ไม่ต้องขีดนะคะ อาตีนี่ก็ใช่นะคะ นักเรียนลองขีดเส้นใต้ดูนะคะ ไปดูการอ่านบทหน้าต่อไปเลยค่ะ การอ่านหน้าถัดไปนะคะ การผัน หัดอ่านคำอักษรกลางนะคะ ในหนังสือจะมีอยู่หลายหน้า คุณครูจะยกตัวอย่างมาแค่ 3 หน้านะคะ เริ่มแรกเนี่ย นักเรียนก็สะกดก่อนนะคะกอากา กาเอกกา กาโทกา กาตีกา กาไม่จัตวากา กากาก้ากากา มีอีกาในนาห้าตัว กออีกี กีเอกกี กีโทกี้ กีตีกี กีไม้จัตวากี กีกี่กี้กีกี มีลามากี่ตัว กออูกู กูเอกกู กูโทกู้ กูตีกู กูไม้จัตวากู กูกูกู้กูกู อากูไปกู้เรือ ในทะเล กออกอ กอเอกกอ กอโทก้อ กอตีกอ กอไม้จัตวาก๋อ กอก่อก้อ กอก๋อ ตาสีก่อไฟในเตา กอเอเก เกเอกเก เกโทเก้ เกตีเก๊ เกไม้จัตวาเก๋ เกเก่เก้เก๋เก๋ นาฬิกาเก๊ กอโอโก โกเอกโก โกโทโก้ โกตีโก๊ โกไม้จัตวาโก๋ โกโก่โก้โก๊โก๋ เขาทำตัวโก้ ถ้านักเรียนคล่องแล้ว นักเรียนก็อ่านเป็นคำได้เลยนะคะ ปี ปี่ ปี้ ปี ปี โจเป่าปี่ไพเราะ เปาเป่าเป้าเป๊าเป๋า เรามาปาเป้าเถอะ แป แป๋ แป้ แป๊ แป๋ ตาดี มีมือแป อี อี่ อี้ อี อี เอาเก้าอี้มาสี่ตัว อู อู่ อู้ อู อู แป๊ะอู เอาอู่มา เอา เอา เอ้า เอา เอา เอากะปิมาสิ จา จ๋า จ้า จ๊า จ๋า ไฟจ้า ตาจะเสีย จู จู่ จู้ จู๋ จู จู่จู่ตาจือก็แวะมา จอ จ่อ จ้อ จ๊อ จ๋อ เจ้าจ๋อสีซอ แจ แจ๋ แจ้ แจ๊ แจ๋ ไก่แจ้ตีกะอีกา เจ เจ๋ เจ้ เจ๊ เจ๋ เจ๊จ๋า ทำไมเจ๊จู้จี้ จำ จ๋ำ จ้ำ จ๊ำ จ๋ำ อาตี๋จำวิธีทำซาลาเปา นะคะ นักเรียนก็อ่านหน้าที่เหลือนะคะ อ่านตามที่คุณครูบอกนะคะ หัดอ่านเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองมาขีดเส้นใต้ดูนะคะ คำนี้เราใช้คำว่ากา ใช่ไหมคะ มีอีกาในนา5ตัว ส่วนคำนี้ก็ใช้คำว่ากี่ อย่างนี้นะคะ คำนี้ก็ใช้คำว่ากูกับกู้นะคะ 2คำ ส่วนคำนี้ก็ใช้คำว่ากอนะคะ กอตรงนี้ อันนี้ใช้ เก อันนี้นะคะ อันนี้ใช้โก้ เขาทำตัวโก้อย่างนี้นะคะ นักเรียนลองขีดเส้นใต้ดูนะคะ เป่าปีปีปีนะคะ ไม้เอกใส่ตรงนี้ขีดเส้นใต้นะคะ ปาเป้า เป้าไม้โทเป้านะคะ มือแป ปอแอแปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ขีดนี่เลย อันนี้ใช้2คำนะคะ กู้ กับกู นักเรียนทำอย่างนี้ทุกหน้าเลยนะคะ ของการอ่านอักษรกลาง ซึ่งจะมีประมาณ 3-4 หน้านะคะ เราไปดูการบ้านกันต่อเลยนะคะ การบ้านก็คือเติมคำให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อ ข้อ 1 เขาทำตัวจุดๆๆโกหรือโก้นะคะ นักเรียนก็เลือกมา ข้อ 2 จุดๆๆกะปิมาสิ เอาหรือเอ้านะคะ มี 6 ข้อนะคะ เป็นแบบฝึกให้นักเรียนลองเติมดู แล้วนักเรียนก็ทำในสมุดนะคะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องทำจนหมดนะคะ ค่อยๆทำนะคะ สำหรับคลิปการอ่าน การผันอักษรกลางบทที่ 1 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ